สวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง นอนฟังเล่าเรื่องนะครับผม เปิดประเด็นมาด้วยโรคระบาดโควิดเนาะ จะบอกว่าตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ โรคโควิดก็ยังอยู่เนาะ ถูกไหมครับ คนรอบข้าง คนรอบตัวของเราก็ยังติดเชื้อโรคระบาดโควิดอยู่ อยู่เป็นเนืองๆเนาะ ต่อให้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข่าวจะไม่ออกรายงานสถิติ ยอดผู้ป่วยในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ ยอดผู้เสียชีวิตแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แต่ก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อระบาด อยู่เป็นประจำ อยู่ทุกวันด้วยนะครับผม อืม จะบอกว่าไงดี คุณคุณคิดกันไหมว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากการคลาย นโยบายการป้องกันตัวของโรคระบาดโควิด อันนั้นเราก็ ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร ไม่สามารถที่จะทราบได้เนาะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม แต่ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมองว่ามาตรการของการป้องกันตัวของโรคระบาดโควิดในช่วงที่มีการคลายตัวเมื่อปีที่แล้วที่ให้ถอดแมสได้ในทุกสถานที่คือไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมแล้วนะครับผมก็ เออมันก็เป็นสาเหตุสำคัญเนาะ เพราะหนึ่งคือ อ่ะเราพูดกันตรงๆมันจะมีบุคคลหนึ่งที่เห็นแก่ตัว ผมใช้คำนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ ไม่ได้เป็นโรคและถอดแมสใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับผม แต่มันจะมีคน อยู่จำพวกประเภทหนึ่งอะ ซึ่งผม เห็นแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆใจอยู่ ก็คือเวลาคนใส่แมสอะ เวลาคนไอหรือจามมันควรที่จะปิดแมสถูกต้องป่ะ แต่คือ บุคคลจำพวกเนี้ยเวลาไอหรือโดยเฉพาะจามเขาจะถอดแมสแล้วเขาค่อยจาม ซึ่งเฮ้ยมันมันมันคืออะไรคือมันก็ต้องใส่แมสอยู่แล้วหรือเปล่าถึงถูกแล้วไม่ใช่จะจามแล้วก็ถอดแมสออกซึ่งผมก็มองว่าเออมันก็คือการแพร่เชื้อส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่จามออกมานั้นเขามีเชื้อ คือไม่ได้ไม่ได้รวมถึงเชื้อโควิดแต่อาจจะรวมถึงเชื้อหวัดหรือว่าการที่เขาไม่สบายอยู่แล้วเป็นการแพร่เชื้อมันก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการแพร่ระบาดโรคโควิดโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ทางด้านอาหารด้านของกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้ประกอบอาชีพในการทำอาหารหรืออะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่จะเป็นจุดในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับผม จะบอกว่าการที่คุณไม่ได้ใส่แมสในในสังคมปัจจุบันมันก็ถือว่ามันไม่ผิดแล้วเพราะว่า มันไม่ได้มีกฎหมายเข้ามาควบคุมแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าการที่เราจะรับผิดชอบต่อส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าการที่แบบคุณมีสัญญาณเจ็บคอ เริ่มมีการไอ มีจาม มีน้ำมูกเนาะ ออกมาเนี่ย ก็คุณก็ควรที่จะรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ใช่คุณทั้งไอทั้งจาม แล้วคุณก็แบบ เหมือนอยู่ในที่ทำงาน คุณก็ไอเต็มที่จามเต็มที่โดยที่คุณไม่ได้ใส่แมส แล้วก็ เอ่อ ไม่ห่วงตัวเองไม่ว่า แต่ก็ควรที่จะใส่ใจถึง คนอื่นด้วย แต่จริงๆเราจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่รักตัวเอง แล้วเขาจะมารักเราได้ยังไง ถูกปะ ที่เราเป็นสังคมส่วนรวม เนาะ แต่ผมจะบอกว่ามันมีวิธีหนึ่งที่จะสามารถช่วยเราป้องกันจากโควิดได้นั่นคือการทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่เนาะ แล้วก็การใส่แมส การดูแลตัวเอง การที่เราพกแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลา การที่เราใส่ใจสุขลักษณะอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม แล้วก็อืมจะบอกว่าตั้งแต่ที่ผมผ่านมาผมก็ยัง ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ จะบอกว่าการทานผักผลไม้นี่ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ในสังคมปัจจุบันเนี่ย การทานผักและผลไม้มันถือว่าเป็นเรื่องที่ มันค่อนข้างที่จะไกลตัวด้วยสังคมวัยเรียน สังคมการทำงานเนี่ย เอ่อ เวลากระชั้นชิด เราเขาเรียกว่าอะไร เราเอาสะดวกไว้ก่อนเนาะ เช่น มื้อเช้าตื่นมาก็เอาละข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือว่า เขาเรียกว่า เอ่อ กินอะไรให้ง่ายไว้ก่อน กินฟาสต์ฟู้ดไว้ก่อน โดยที่เราลืมตรงส่วนนั้นไปทั้งวิตามินและเกลือแร่นะครับผม แต่จะบอกว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ย คุณแม่เนี่ยให้ทานวิตามินซีมาตั้งแต่เด็ก ไม่ เอ่อ เราเรียกว่าเราปลูกฝังการทานวิตามินมาตั้งแต่เด็กนะครับ ผมจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้มาขายวิตามินนะ แต่เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมว่า เออ การที่เราทานวิตามินมันก็ช่วยได้แหละ มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง เพราะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเนาะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปช่วยแหละ ไปช่วยสร้างภูมิเพื่อทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็สองเนี่ยก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายในที่นี้ผมหมายความว่าไม่ได้แบบบ้าพลังเล่นเวทเทรนนิ่งยกเวทแบบแนวเพาะกล้ามอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ แค่เราเดินให้ได้ เดินช้าๆ เดินเร็วบ้าง สลับกันบ้าง ทั้งช้าทั้งเร็ว หรือว่ามีวิ่งจ็อกกิ้ง ให้ได้แค่วันละประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเนี่ยได้เกิดความยืดหยุ่น ได้เกิดการเอ็กซ์ไซส์หัวใจได้มีการกระตุ้นขึ้นนะครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยนะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับผม ทีนี้ถามว่า เฮ้ย และในเมื่อโรคระบาดโควิดเนี่ยมันยังอยู่อะ เราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง ผมเชื่อว่าเนี่ยผ่านมาตั้งแต่มีการคลาย อ่า คลายล็อกตั้งแต่ปีที่แล้วถูกต้องไหมครับ จนถึงปัจจุบันผมเชื่อว่าเราก็สามารถอยู่กับมันได้แหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ทัศนคติและมุมมองการเข้าสังคมอย่างไร แล้วก็ป้องกันตัวเองอย่างไรให้ ปลอดภัยจากโรคนั้นได้นะครับผม ก็ ถ้าเห็นสัญญาณอะไรไม่ดี ก็ เออ ก็ป้องกันตัวเองหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าแมสก็เป็นของจำเป็น เป็นปัจจัยห้า เป็นปัจจัยหกที่ ทุกคนก็มีพกติดกระเป๋าอยู่แล้ว แล้วผมก็ยังแนะนำว่า ตอนนี้นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ไม่ใส่แมสอยู่แล้ว คนที่ใช้รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ก็ save save ตัวเองไว้บ้างก็ดีนะครับผม เพราะว่า เออ รวมถึงตัวเราเองด้วย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บุคคลที่อยู่ในครอบครัวเราที่ร่วมพักอาศัยอยู่กับเราด้วยนะครับผมก็ เออ เนาะ save save ตัวเอง save save ชีวิตเราชีวิตเขาด้วยน่าจะดีที่สุดนะครับผม ทีเนี้ยผมจะบอกว่า เออ ในช่วงระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมา ผมก็มีอาการเหมือนกันนะ ด้วยความที่ เออ เราออกมาทำงานเนาะ แต่ผมจะบอกว่า ผมเองก็ยังใส่แมสอยู่ตลอดเวลาเนาะ จะถอดก็เฉพาะตอนที่รับประทานอาหาร ซึ่งที่ที่ผมรับประทานอาหารก็ เป็นโต๊ะตัวเองไม่ได้ไปทานร่วมอะไรกับคนอื่น แต่มันก็จะมีบางช่วงอะ รู้สึกว่า ช่วงหนึ่งเนาะ ช่วงประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก และด้วยความที่ผมเป็น ภูมิแพ้อยู่ด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าพอเราสูดฝุ่นเข้าไปเยอะมันก็เริ่มจะแบบมีคัดจมูกเสียงอู้อี้อะไรอย่างงี้บ้าง บางทีเราก็สับสนนะว่าเฮ้ยสรุปเราแพ้ฝุ่นหรือว่าเราเป็นอะไรกันแน่ แต่เวลาผมมีอาการอ่ะผมจะไม่รอให้อาการมันเกิดขึ้นเยอะๆนะครับผมก็จะจัดเลยฟ้าทะลายโจรเข้าไปนะครับผม ทานพอเริ่มมีอาการปุ๊บผมจะไม่รอให้เป็นเยอะเนาะก็ทานเป็นสมุนไพรเข้าไปเลย อีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสมุนไพรที่ เราทุกคนเนี่ยพบเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือไอตัวยาเขียวที่เป็นซองสีเหลืองๆนะครับผมยี่ห้ออะไรสักอย่าง อ่าเอ้ยมันดีนะอันนั้นน่ะมันแบบเวลาเรารู้สึกว่าเรา เอ่อมีร้อนใน มีอาการแบบเริ่ม ระคายเคืองคอแต่มันจะเป็นเม็ดเหมือนฟีลแบบเม็ด ผงอัดเม็ดแล้วก็เป็นเม็ดกลมๆแต่มันจะมีมุมเหลี่ยมค่อนข้างที่จะกลืนยากนิดนึงมันอันนั้นถือว่าเป็น เป็นยาที่ดีนะครับผมเพราะว่า เพื่อนของผมเนี่ยที่เขาเป็นอ่าตัว แพทย์แผนไทยเนี่ยก็เคยแนะนำมาว่าตัวยาเขียวเนี่ยเป็นตำรับยาโบราณที่ดีมากเพราะว่าช่วยถอนพิษเนาะแล้วก็เป็นยาสมุนไพรที่ดีนะครับผมแล้วก็ สรรพคุณทางอ้อมของมันก็คือจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ มีติดบ้านไว้ก็ ไม่เสียหายนะครับผมก็ถือว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นยาที่ดีนะครับผมก็มีติดบ้านไว้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีพอเรามีอาการหรือเกิดอาการอะไรขึ้นก็สามารถนำมารับประทานได้นะครับผม ไม่แพงด้วยนะราคาก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่า แพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัว L ก็สามารถสั่งซื้อได้ง่ายเหมือนกันนะครับผมทีนี้ผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็จะบอกว่า เออคือตัวผมเองผมก็ยังเห็นสังคมของผมอะในที่ทำงานก็ยังมีคนที่แบบติดเชื้อ ตัวโควิดอยู่แล้วก็อาการเขาก็ค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็เขาบอกว่าตรวจไม่พบเชื้อแล้วแต่ผ่านมาอาทิตย์สองอาทิตย์เสียงเขาก็ยัง ไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยอะเพราะฉะนั้นก็ อืมแล้วก็เขาเองเขาก็บ่นว่าเออมันมันทรมานจริงๆจึงหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น นอนฟังเล่าเรื่องสำหรับค่ำคืนนี้ว่าเออเราก็ยังต้อง ดูแลตัวเองกันต่อไปนะครับผมแล้วก็ รับผิดชอบต่อตัวเราด้วยแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อครอบครัวของเราด้วยเนาะเพราะว่า หนึ่งชีวิตมันก็มีค่ามากนะครับผมอย่าให้เชื้อไวรัสมาทำร้ายเราได้เนาะ ก็ต้องยังอยู่กับมันต่อไปแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตร่วมกับมันต่อไปด้วยนะครับผมใครคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้เนาะสำหรับกล่องแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรายังจะต้อง เขาเรียกว่า ยังได้เจอกันนะครับผมทุกๆคืนเนาะเวลาประมาณสองทุ่มสำหรับนอนเล่าฟังเรื่องนะครับผมก็มาฟังผมบ่นแล้วก็ผม เล่าเรื่องให้ฟังนะครับเป็นเพื่อนคุณก่อนนอนเนาะฟังกันไปเพลินๆบางคนกำลัง ขับรถกลับบ้านก็ขอให้ขับรถกันด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างมีสติเนาะแล้วก็เดินทางกันอย่างโดยสวัสดิภาพเนาะปราศจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะเพราะว่า สังคมเดี๋ยวนี้ก็นอกจากระวังอุบัติเหตุแล้วต้องระวังอุบัติเหตุทางใจจากคนรอบข้างที่ร่วมบนท้องถนนด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านโดยรถสาธารณะก็ขอให้เดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพ หรือว่าใครกำลังฟังผมอยู่นะขณะนี้และกำลังจะเข้านอนก็ อ่าวันนี้วันอะไรแล้วอ่ะวันศุกร์เนาะสำหรับจริงๆวันศุกร์สำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานพรุ่งนี้ก็ใช้เวลาพักผ่อนให้เต็มที่นะครับผมส่วนใครที่จะต้องมาตื่นมา ปฏิบัติภารกิจกันต่อไปนะครับผมก็ขอให้มี กำลังใจแล้วก็กำลังกายที่เข้มแข็งนะครับดำเนินชีวิตกันต่อไปแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกันในสังคม แบบนี้ <laughs> ต้องใช้ว่าสังคมแบบนี้นะครับผมเอาล่ะไม่เสียเวลาไปกันแล้วส่งกันเข้านอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า